สวัสดีครับวันนี้อยู่แอป Royal Casino นะครับ เป็นแอป อ่าตอนนี้ก็อัปเดตมาใหม่นะ ก็ช่วงสงกรานต์นะครับ ก็จะมีกรอบนะครับ แล้วก็ อ่าสล็อตก็เพิ่มมานะ ล่าอ่าล่าสมบัติโจรสลัดนะครับ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็ฝากไว้ด้วยครับ เข้ามาในส่วนของกิจกรรม ก็จะใส่ได้ตรงนี้นะครับ พี เอ็ม ซี หนึ่งสองห้าสี่แปดเจ็ดแปด นะครับ อ่าเพื่อนๆก็จะได้รับชิปไป อ่าฟรีๆหนึ่งแสนชิปนะครับอ่ะโอเคทีนี้เข้ามาในส่วนของกิจกรรมเลยนะครับ อ่ะผมก็จะเข้าห้องระดับ อ่าระดับต้นนะครับ อ่ะรู้สึกว่าจะมีการอัปเดตมาใหม่นะ อ่ะปึ๊บ อ่ะช่วงนี้ ช่วงแข่งขันระดับเอเชียใช่ไหมเนี่ย อ่ะอันนี้คงไม่มีดวงแข่งกับเขานะ อ่ามีอะไรบ้างเนี่ยตั้งค่าเดี๋ยวกด อ่ะกดปิดไม่ได้ด้วย โอเคได้อยู่ อ่ะมันจะมีเพชรตรงนี้นะครับ มันจะเพิ่มสมบัตินะครับ สมบัติครบ ห้าอันมันจะมีให้เล่นข้างในนะ มันจะให้ลุ้นเหมือนแจ็คพอตอะไรของมันนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นเบ็ดไป หนึ่ง เค นะครับ เพิ่มอยู่ตรงนี้นะ อ่าผมเล่นไปคูณห้าละกันนะครับ อ่ะตามไป ก็ตามสีนะครับ สีที่ แพงสุดก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็สีแดง สีเหลือง ตามด้วยสีเขียวนะครับ ที่ถูกสุด อ่าโอเค เบ็ด หนึ่งพัน นะครับ อันนี้หมุนฟรีไปสิบรอบไป เฮ้ยไม่ใช่ออโต้ไปสิบรอบจะได้ไหม อ่ะวืดไปสามรอบนะครับ อืม เฮ้ยสีชมพูนี่ว่าสูงสุดนะครับ มันมีห้าสีนะ อ่ะอันนี้มันบังพอดี อ่ะถ้าหลอดตัวนี้มันเต็มมันจะเข้าในส่วนของสมบัติตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปเล่นข้างใน โอ้โหสิบรอบ อ่ะหายไปแบบ แป๊บเดียวนะครับ แทบจะไม่ไหลเลยนะ อ่ะ อ่ะเล่นเบ็ดละห้าพันนะครับ รวมกับคูณห้านะ ได้ไปพันห้า อือ อ่ะพันห้ามา สอง ห้าร้อยโอ้โหสีส้มสีอะไรไม่มาเลย ปึ๊บ โอเคไหลต่อไป อ่ะหมดละ ได้สองพันห้านะ คือ โอ้โห มา ต้องไหลต่อเนี่ยไหลต่อแค่สองสามรอบเนี่ย นี่ขนาดอัปเดตใหม่แล้วนะ อ่ะ สีชมพูมาแล้ว แต่ว่าตัวถูกสุดนะครับ อ่ะ ไหลต่อยาวๆ ไหลอีก โอเค ไหลมาอีก อ่า มันเป็นแบบนั้นแหละ โอเคครับ หมดละ โอ้โห ไหลเท่าไหร่ ไหลตั้งนาน ได้แค่หนึ่งหมื่นห้าพันชิป เอ้ย หนึ่งหมื่นห้าร้อยชิป อ่ะ ในส่วนของสมบัติก็ได้สองทับห้าแล้วนะครับ ปึ๊บ อ่ะ สีชมพูมาละ กว่าจะเต็มเนี่ย หมดก่อนมั้งเนี่ย อ่ะ สีชมพูมาละ อ่ะ สีเขียวนะครับ อือหือ โอ้โห แตกยากจัดเลยเกมนี้ อ่ะ มาละ คอมโบกันมา อ่ะ แล้วก็ได้แค่นี้ ได้ห้าพัน โอเค มาสวยอยู่ พันห้า อ้าว ได้สี่พัน แทบจะไม่คุ้มเลยนะ ผมว่า เอ่อ เอาคูณสามธรรมดาพอละ โอ้โห สีเขียว โอ้โห สีเขียว สีแดงมา อ่ะ เบ็ดสามพันได้ไปหกพันนะครับ ชมพูมา เนี่ยมันไหลได้แค่นี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจที่คนไม่ค่อยเล่นนะครับ อือหือ กดรัวๆไป อ่ะ แบบนี้ก็ไม่น่าจะไหวมั้งเนี่ย อ่ะ สีเหลือง โอเค รอสมบัติเต็มก็เปิด เปิดดูก็พอละ อือหือ อ่ะ โอเคครับ สมบัติครบละ ผมว่าเล่นไปมีแต่ยับนะเนี่ย อ่ะ ได้สีเหลืองต่อไหม โอ้ ไม่ได้ อ่ะ โอเคครับ เข้ามา สามแสนหกหมื่น ชิปนะ ประมาณ อ่ะ ก็ได้เปิดกล่องไปแล้ว เดี๋ยวผมเปิดกล่องดีกว่า ข้างในดีกว่านะ อันนี้มันจะมีให้เล่นอยู่ ห้ารอบนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีถังระเบิดอยู่ ห้า อันนะครับ ให้มันกดลงมาเนี่ย มันจะลงหลุมนะครับ ถ้า ถ้าระเบิดโดนตรงนี้นะ มันก็จะหมุนสล็อตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเล่นไปดูก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมขอปรับเบ็ดเป็น เบ็ดหมื่นหนึ่งนะครับ อ่ะ นะเนี่ยมันก็จะลงไป ถ้าโดนระเบิดอ่ะถ้าไม่โดนมันก็จะเข้าในส่วนของตัวนี้ อ่ะเราลงไปหมื่นหนึ่งได้ห้าพัน มันจะคุ้มไหมเนี่ย อ่ะ โดนระเบิด อ่ะได้แปดพัน อ่ะเหลืออีกสามครั้งนะครับ อ่ะโดนระเบิดก็จะเล่นสล็อตเนี่ยก็เล่นตรงนี้นะ อ่ะได้แค่อันเดียว หมื่นหนึ่งได้สองพัน แจ็คพอตคงไม่ได้แหละ เออ ตัวเนี้ยเดี๋ยวบันทึกรางวัลใหญ่ อ่ะแล้วดูไม่ได้ด้วยนะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ เอา โอ้โหแค่นี้ครับ แทบจะไม่ได้เลยเลยก็ ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่มีใครเล่นแตกไหมเนี่ย ดูในแชทด้วยนะ อ่ะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ เล่นอันนี้ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับปรับถึงปรับใหม่มาเนี่ย มันก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะ ไปเล่นตัวอื่นยังจะโอเคกว่านะวันนี้ข้อขอลาตัวขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ